สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดรายละเอียดจ่อเพิ่มคนละครึ่งให้เป็น ห้าพัน สามเดือน วันที่สามมกราคมการแพร่ระบาดโควิดรอบใหม่ยังคุมไม่อยู่รัฐบาลจึงต้องงัดยาแรงใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อจำกัดวงและลดการแพร่ให้ได้โดยเร็วทั้งปิดสถานที่ต่างๆสถานบันเทิงรวมทั้งคุมเข้มการเดินทางซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอีกทั้งยังมีคนตกงานจำนวนมากหากสถานการณ์ยังลามไปเรื่อยๆจึงต้องรอลุ้นว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อมาเยียวยาผลกระทบต่อประชาชนขณะที่ภาคเอกชนเสนอให้เพิ่มวงเงินใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟสสองเป็น ห้าพัน บาทหรือมีโครงการเฟสสามช่วยลดภาระให้ประชาชนอีกทั้งช่วยประคองเศรษฐกิจระดับล่างทั้งนี้เมื่อวันที่สองมกราคมนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่โควิดรอบใหม่ว่าสิ่งที่น่ากังวลคืออาจมีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากจากธุรกิจที่ต้องปิดกิจการมีการล็อกดาวน์ตามคำสั่งรัฐหรือได้รับผลกระทบในด้านต่างๆอาทิร้านอาหารธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์คล้ายช่วงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาขณะที่ภาคท่องเที่ยวยังอยู่ในภาวะยากลำบากสอดตกงานจำนวนมากอีกครั้งรัฐบาลควรเร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือเพื่อประคองสถานการณ์อาทิอาจเพิ่มวงเงินให้กับโครงการคนละครึ่งเฟสสองหรือออกโครงการคนละครึ่งเฟสสามขึ้นมาใหม่โดยขยายวงเงินจาก สามพันห้าร้อย บาทเป็น ห้าพัน บาทในช่วง สาม เดือนหรือเพิ่มระยะเวลาโครงการที่กำหนดสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้เศรษฐกิจยังขับเคลื่อนไปได้นายสุพันธ์กล่าวนายสุพันธ์กล่าวว่าในสถานการณ์ที่ไทยต้องเผชิญกับโควิดรอบใหม่ที่อาจรุนแรงขึ้นส่วนตัวยังคงเสนอให้รัฐบาลกู้เงินเพิ่ม หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาทจากปัจจุบันรัฐบาลกู้แล้ว หนึ่งล้านล้านบาทเพื่อความอุ่นใจเพราะสถานการณ์ไม่แน่นอนอาจลุกลามเอกชนยังห่วงเรื่องนี้มาตลอดการมีเงินอยู่ในมือที่มากพอเพื่อใช้แก้ปัญหาย่อมดีกว่าเงินไม่พอขณะที่ดอกเบี้ยในเวลานี้ค่อนข้างถูกหากกู้มาแล้วไม่ใช้ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นภาระมากนักนายสุพันธ์กล่าวว่าคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร.ประกอบด้วยสอท.สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยเคยคาดการณ์ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเติบโตที่ระดับ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดจากสถานการณ์ที่กลับมาอีกกกร.จะประชุมวันที่ หก มกราคมนี้คาดว่าจะทบทวนและคงปรับตัวเลขลดลงกว่าเดิมส่วนที่รัฐบาลคาดการไว้ระดับ สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่น่าถึงถ้าดูจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ